โอ้ใครร้อง
กินอ่ะจริง
ไหน
ลูกวะเนี่ย
เนื้อดูหน่อย
ลูก
อุ้ย
ดูพี่เบิร์ดเดย์ด้วยนะครับพี่เบิร์ดเดย์ด้วยบอกว่าวันนี้ไม่ได้มีอะไรมาให้นะฮะ
อุ้ยใครแต่งมาพี่เก๋สวยมาก
แล้วก็แต่มีกำลังใจมาให้ล้นเปี่ยมดีใจที่ได้มารู้จักและรักพี่หนูชอบทัศนคติของพี่มากๆน้องไอซ์นะฮะเขียนให้พี่เบิร์ดนะครับ ที่ทวิทัศน์นะฮะบอกว่าวันนี้เก่งมากเธอเหมาะสมกับความรักที่สุดแล้ว แล้วก็มีสามแผ่นสุดท้ายนะฮะวันนี้แค่สุ่มมานะทุกคนคุณน้องเล้งนะฮะบอกว่าระวังเวทีด้วยนะฮะเป็นกำลัง <laughs> พี่กรีนนะครับขอบคุณครับ สองแผ่นสุดท้าย ทูอินทัชซาเล้งนะครับบอกว่า มาหาครั้งแรกเลยตื่นเต้นดีใจมากๆขอให้เราได้เจอกันบ่อยๆคุณโดนัทนะฮะ ทูพี่เบิร์ดรอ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 ดีเอยังหล่อครับผม ขอบคุณทุกคนครับที่เขียน Post-it มาให้นะฮะ ก็อันนี้จริงๆมันไม่ยังไม่หมดนะทุกคนนี่คือแค่การสุ่มมาเท่านั้นนะครับ ก็ขอบคุณที่เขียนมาให้นะครับแต่ไม่มีใครไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวรอบหน้าผมจะเอามา มาเล่าให้ฟังไม่ใช่เล่าให้ฟังเลยว่าเอามาพูดให้ฟังอีกนะครับว่ามีของใครบ้าง ตอนนี้ก็เรากำลังแต่งหน้ากันอยู่
คุณใส่ cushion ทา cushion เลย
ผมใช้
เอาให้มันปกปิดอ่ะ
ผมใช้
อย่าเล่น
น่าจะ โอ้ย กินพี่เช็คไงคนละครึ่ง อ๋อ อร่อยไหมอันนี้ ผมก็ดิ จะบ้าหล่อมากขอบคุณครับ
ใครร้องอ่ะ
หน้าสดอยู่ครับทุกคน คนอย่าแซวผม
ท่วมแล้วท่วมอีก
เอ็นดูกุ๊บกิ๊บ
ร้องงี้
กุ๊บกิ๊บกิ๊บ
หน้าโดนย้าย พี่โดนทำไมเขาไม่ใส่วิกสักทีวะ
เขาใส่แล้ว พี่ลบพี่ลบ
แต่งหน้าแบบ tap tap อะครับ ยังไงฮะแต่งหน้า tap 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 คือไงแต่งหน้า tap
ใต้ตาด้วยดูในกระจกคุณดูในกระจกเนี้ย
ตอนนี้คือไปเยอะแล้วนะฮะ
ดูเงี้ยดูในกระจกว่ามันเข้ากันไหมถ้าดูในถ้าแต่งใน
เฮ้ยดูเข้านะเข้าแค่ครึ่งหน้าน่ะ
เดี๋ยวถ้าในหน้าจอมันไม่เห็น
ไม่เห็นนะ พัดลมแรงมากคุณนะอันนี้มันสั่นนะครับ พี่หล่อมากค่ะขอบคุณครับ
พี่เบิร์ดผมต้องลองลงไปรำไหม
cushion
ผมอ่ะ
cushion ใช้ดีไหมวันมีเป้สวัสดีครับ cushion
ทุ่มครึ่งนะผมจะทันเหรอ
cushion ดีมากครับผิวมันเรียกว่า
ให้ผมแต่งตัวเองก่อน
พอดีกับผิวของผมกับเล้งมากๆเลยครับ เล้ง skill การแต่งหน้าเก่งกว่านี้มากอ่า
อ๋อ เพราะว่าแต่งแบบ
ใช่ครับเขาคอยคอยสอนผมอยู่
feel feel ได้
มันเล้งเลี้ยงลูกเลยเวอร์มากผมไม่ใช่ลูก โตแล้วนะ มามีผมโตแล้วนะครับอย่าเรียกผมว่าลูกนะ ใช่ไหม
หืม
โตแล้ว
อะไรหรอ หืม
ใครมาวันนี้บ้างครับใครมารออยู่ที่หน้าเวทีบ้างวันนี้ ตอนนี้ผมแต่งหน้าจนจะละลอยแล้วเนี่ย ขอบคุณคุณคิดดีไซน์นะครับสำหรับเอ่อ ห้านะครับ ห้ามีน้อยนะครับผม น้องแจ็คเวลามาตามนี้จะ
สวยมากเลย
จริงๆแจ็คไม่จำเป็นต้องแต่งก็ได้นะครับแต่แจ็คขึ้นเล่นเลยนะ
ถ้าไม่เอาตังค์
แจ็คเรียกว่าลองสนามนะครับแจ็คลองสนาม
แล้วแพ็คนิ้วไว้
สู้ๆนะเจียขอบคุณครับใครมาบ้างฮะวันนี้ อย่าลืมคอนะ ขอบคุณครับ ผมไม่ลืมหรอกฮะเดี๋ยว เดี๋ยวจะตบที่คอให้ด้วย
มึงไปรำคือหลากสีเลยใช่ปะ
หืม
ไปรำคือหลากสีเลยปะ
อืม พี่เบิร์ดให้พี่เบิร์ด เผื่อใส่
อ่ะเล็งแล้วก็เอาชกไปให้เขาลองด้วย
จะทำป๊อปคอร์นเลยไหมเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ให้
พี่อินระวังหก
หาแล้วคอนแทคนะ
ได้ครับ ถ้าถามว่าจะกินป๊อปคอร์นเลยไหมครับ ถ้าสมมติจะทำป๊อปคอร์นก็ต้องเดี๋ยวจะให้ตอน
เออตอนเล่นลิเก
ลงบท เดี๋ยวเดี๋ยวตอนเล่นลิเกสามารถมาให้ให้ป๊อปคอร์นได้ไหม
ได้
สามารถให้ที่เวทีได้เลยนะครับพี่แก้มขอบคุณครับน้องอินมา
อ้าวพี่แก้มมาเหรอ
พี่แก้มมาครับพี่แก้มมาสวัสดีพี่แก้มหน่อยทักทายหน่อย
ว่า สวัสดีครับสวัสดี
ไปไปเข้ามาเอ
บอกผ้าสมศรีมาด้วยเปล่า
อะไรนะฮะ
ผ้าสมศรีมาด้วย
พาส่งสีมาด้วยไหมครับ จมูกดูสันเป็นคม มีเล่นกรุงเทพบ้างไหมมีไหมครับ
ฮะ
กรุงเทพ ไม่มีนะครับแต่ว่ามีใกล้กรุงเทพนะครับ เห็นหน้าน้องอินตอนเด็กลอยมาเดี๋ยวเราเป็นมัมหมี่
ไปทางนี้
แม่แถวม่วง
นะ
เออทาขอบขอบให้มันดี
ตรงเนี้ย
หนีปะ
ไม่มีคู่ไงนะ
ก็เนี่ยร้องอย่างเงี้ยแหละไม่มีแหละแน่นอน
ทุกคนเอ็นดูคนหัดแต่งหน้าหน่อยนะครับ
ไม่ร้องอีก
อย่าเป็นแม่ให้เธอจริงเหรอเปลี่ยนเป็นแม่เหรอเปลี่ยนแม่เธอ
อ๋อเหรอเอาพาเลททาตาไปเหรอ
แล้วยังมีใหม่เพิ่มไหมครับได้หมดฮะแต่จริงๆมันตอนที่ทำโพลนี่ไม่ไม่ใช่โพลนี้นะที่เยอะสุดอะ ไม่ใช่โพลนี้นะ เป็นมันมีตลาดไทยว่าโพลแฟร์นำหนึ่งคือน้องเล็งใน มันมีก็ได้ครับ เฮ้ยผมแบบปิวหมดเลย
คุณไม่เคยร้องอย่างเงี้ย
เพิ่งโดนตกมาเลยอ๋อใช่เหรอครับ มาหากันได้นะฮะว่างๆ โทรแฟนสาว
มึงโดนกลิ่นนี้กลิ่นช็อกโกแลตปะ
ถามคนข้างๆยัง
อืมเหมือนเลย
ใช่
ไม่ถามหรอก
เราเราจะมดขึ้นตาปะ
พี่หล่อสุดขอบคุณครับ
ไม่ใช่เป็นกลิ่นเฉย
อยากจิ้มอยากจิ้มรักจิ้มอินไม่เคยพูดเล่น คนนี้ให้ป่ะก่อนให้ให้จิ้มไหม
ๆอะไรนะ
ให้จิ้มรักยิ้มไหม เขาเขาทำอย่างเงี้ยฮะ
ลัคกี้แฟนเหรอ
นะ
ลัคกี้แฟนเอ
แล้วซื้อบัตรมาแพงนะ
อ๋อเหรอ
cushion ปกปิดความหล่อได้
จะได้รู้ว่าแกแต่งหน้า
<laughs> โดนตกไปเจองานอะไรเมื่อวานน่ารักกันมากขอบคุณครับ สวัสดีเสียง
แขนเป็นอะไรถึงถึงต้องไปเท้าแบบนั้น
เออ
อุ้ย
เออ
อุ้ยไลฟ์อยู่เหรอพี่เชคขอโทษนะ
อ๋อ
พี่เชคไม่รู้จริงๆ
ไม่มันไม่มีที่วางนะครับ
อ๋อ
แล้วตอนนี้มันก็ใกล้สุดเลย
ฉะเชิงเทราก็แค่ปากซอย
โอ้ยขอบคุณครับปกติผมไม่ค่อยกินนะอะไรแบบนี้
เอางั้นไม่ต้องกิน
ไปกินข้าวตั้งนานแล้วยังไม่ได้แต่งหน้าเลยมัวแต่
ช้อนปะ ช้อนปะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ฮะเช็ค ไปกินข้าวตั้งนานแล้ว กลับมายังไม่แต่งหน้าอยู่ทำอะไรอยู่
ก็จู่จีกันไง
อืม
จบ
ช็อตแสนล้านโวลต์
จานโบ
วันนั้นวันนั้นพี่เบิร์ดฝากไลฟ์พี่ไว้
อืม
มีคนพิมพ์มาว่า
อาชีมาไหม
พี่พี่พี่เช็คอะไรแทนเหรอ
เออ มีมีคนบอกว่า
อาชีมาปะ
พี่พี่เบิร์ด
มาครับ
ซื้อขนมมาให้
พี่พี่เบิร์ดหล่อที่สุดไม่มีใครเท่าพี่บอกอ๋อก็เห็นมีหลายคนหน้าตาดีกว่านะ
<laughs> อุ้ย ทำไมเขาอย่างนั้นน่ะ
ช้อนอ่ะ
แชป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 ไปหน่อย
เฮ้ย อะไรวะน่ะ
แชปเป็น เอ๊ะเอ๊ะ
อะไรหรอใครหรอ
เขาคุยกับใครอ่ะ
<laughs> ขอร้องเพลง
อุ้ยเพิ่งเสร็จแล้วเล้งอีกยี่สิบนาที
พี่โรเท่ากับว่า
มายิ้มเจ้าชู้สุดๆขอบคุณครับ
ตายไม่ถึงไหนเลย
ไหนเอามาดูดิได้ไหม
เอ้ยมันเป็นคำชมไหม
โอเคเอาอันนี้แคปจับ
ฟ้าใสไง
แคปแคปแคป ได้ดอก
อุ้ยเดี๋ยว วันที่เจ็ด
รู้ว่าน่ารักยังจะยิ้มโชว์จิ้มโชว์อีก เล่นกล้องไปรอน้องน้องมาแต่งหน้าให้ใช่ครับผมผมแต่งเล่นๆนะ
พี่อิน
ขอบคุณครับ อ๋อแก้มขอบคุณขอบคุณที่แก้มครับขอบคุณครับ โอ้โหกินกี่วันครับแก้ม
เล้งแกะแบงค์ยี่สิบมาบ้างบ้าง
เออยังไม่ได้แกะเงินเลย
อันนี้กินกี่วันครับ ขอบคุณมากครับผม ผมชอบรสชีนะฮะขอบคุณมากครับซื้อรสชีมาด้วย ครับ เดี๋ยวจะแบ่งน้องเล้งกินนะฮะ น้องเล้งต้องกินช่วย
ไม่เป็นไรมีแค่นี้ก่อน
<laughs> หลงอะฮะเอ้ยทุกคนต้องเปิดมาที่ชื่ออะไรนะชื่อวัดอะไรเปิดมาทาง
ไม่รู้อะ
อ๋อ
อะไรเปรี้ยว
วัดเปรี้ยวอะไรไม่มีวัดเปรี้ยวไม่มีชื่อนี้ครับ
ๆอ่าวแล้วที่แฟนเขาบอกว่า
วัดโกตุอะไรนะ โกอะไรนะ
ประตูพาราม
เออโกตุครับพูดชื่อถูกป่ะเนี่ย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปตามงานน้องๆเลยแต่ว่าส่งใจไปให้ขอบคุณครับ อย่างที่ผมบอกในทวิตเมื่อวานนะครับก็คือ ถ้าทุกคนว่างสะดวกกันหรือว่าแบบว่ามีเวลาก็มาหากันได้นะแต่ถ้าไม่ว่างไม่เป็นไรฮะเพราะว่าทุกคนงานเยอะอยู่แล้ว
อืม
ทุกคนมีงานของตัวเองไม่เข้าใจครับแต่ว่า ก็อยากเจอทุกคน มากมาก ผมพักตั้งหน้าก่อนดีกว่าเดี๋ยวให้ตรงนี้มาเขียนตาให้นะครับตอนนี้ว่าเขียนเองไม่ได้นะฮะ ตอนนี้เขาแต่งเลยจะเสร็จแล้ว แต่จะไม่ให้ดูหน้าตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์กันเอง ไม่เห็นหรอกให้เห็นแค่นี้ พี่หมออะไรเนี่ยให้น้องหน่อยเด็ก ซื้อไปแหละ โอ้ยเรือลงมานี่น่ะ เดี๋ยวเดินไปเอาได้ไง เอาลงไปเอาเดี๋ยว ไม่ไกล เดี๋ยวไลฟ์เสร็จเดี๋ยวไปเอา ก็เดินหน้าอย่างเงี้ย หน้าอย่างเงี้ยเลยหน้าแบบไม่แต่งอะไรเลยอะแค่ลงไป
พี่รถชุดเหลืองกี่ชุดสี่เหรอ
เดี๋ยวไปด้วยกันครับ ไปด้วยกัน อร่อยไหมครับผมอร่อยครับ เฮ้ย ซีจานคุณชิมไหม ไม่ชอบอ่ะ อืม
เอาเสร็จแล้วเอาแป้งทับนะ
หืม
แป้ง
ไงต่อ
เอาไปทับ
ครับ
ดูกระจกเอากระจกส่องเหรอ อ๋อ เส้นแบบน่ารัก
พี่ลองเรียกเล้งว่าเธอหน่อยอืมอย่าเลยฮะ
มาแต่งกันด้วยอ่ะ
ผมไม่ยังไม่อยากอันนี้ครับ เรียกไม่ได้ครับคำนี้เป็นคำต้องห้ามครับ
เอ้า
พี่โรสอันนี้แล้ว L มีกี่อัน
แก้มตุ้ยหน่อยมาก
เออ คือว่าแอร์คือญี่ปุ่นมันต้องคือว่า เอฟให้ญี่ปุ่นใส่
แก้มเยอะไหมทุกคน ตลกน้องเล้งเตือนดูกระจก <laughs> เลยให้ดูกระจกนะครับ ไปดูน้องเล้งดุใช่ครับน้องเล้งเขาจะ
แทนไม่แต่งหน้าเลย
ดุผมไม่ตั้งใจแต่งหน้า น่ารักขอบคุณครับน้องแจม แล้วน้องเล้งรู้ไหมว่าน้องอินเรียกแฟนคลับว่าเธอไม่ได้เรียกครับ ไม่เรียกสิหรอ
อ๋ออ๋อคุณเรียกแฟนเขาว่าเธอเหรอ
ไม่ได้เรียก ทุกคนอย่าใส่ร้ายผม น้องเล้งเลี้ยงลูกจริงแล้วลูกดื้อมาก พี่จ้ากับพี่เล้งใครดุกว่ากันดุคือ พี่มาเล่นลิเกเหรอครับใช่ครับตอนนี้เล่นที่จังหวัด ฉะเชิงเทราถึงยังไม่ถึง ถึงฉะเชิงเทรายัง ใช่ฉะเชิงเทรา
ผมหลับมาทั้งทาง
จริงเหรอ
อืมผมสับเลย
เลยไม่ถึงนะครับทุกคนมันก่อนฉะเชิงเทรานิดนึง เจอกันที่แปดสงขลาเจอกันครับ
เกิน
ไม่สงขลาอ๋อมันคือจังหวัดสงขลาใช่ไหมครับหาดใหญ่
ไม่ได้ไม่เป็นไร
ใช่ ก็
ไม่ได้ไม่เป็นไรบอกว่าให้
คุณไปเหรอครับคุณบินไปเหรอ
นั่ง
เจอกันที่หาดใหญ่นะครับผมขอบคุณที่ไปนะครับ ถือว่าไกลมากแต่ว่าขอบคุณที่ที่มาหากัน <laughs>
ขาดคนไหม
มีไลฟ์สดปะไม่มีไลฟ์สดใช่ไหม
ร้อนไหมน้องอินไม่ร้อนครับตอนนี้มีพัดลมอยู่เนี่ยเป่าหัวอยู่นะ
อุ้ย
อุ้ย
ของอะไรนะ
อุ้ย
เราใช้จริงนะครับ
ไม่ได้รีวิวนะครับ อันนี้ของ Maybelline ใช่ไหมครับปกติคุณใช้อยู่หรอปะ
นะ ใช้ก็เนี่ยแหละ
ปกติน้องเล้งใช้ตอนตอนที่แต่งหน้าลิเก ด้วยปะ โอ๊ย ใช้แล้วจะมีคนกรีดตาให้แบบน้องอินไหมอันนี้ก็ อืม พูดได้ไหมนะ
ดูดิ
นี่ ทุกคนผมบอกแล้วว่าน้องเล้งเขาใช้นะใช้ ใช้อยู่แล้วเป็นประจำ
เขาบอกใครเป็นคิวอ่ะ อืมเขาบอกคนนั้นไม่ได้คิวอ่ะ <laughs> ไม่ได้คิวอ่ะ
กีตาคมเวอร์ใช่ไหมฮะเขาเก่งนะทุกคน
โอ้โห
เส้นคมกริบจริง สิบสี่อะฮะไปสิบสี่อะสระบุรีใช่ไหมครับเจอกันนะครับเจอกันที่ห้างนะฮะ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าสิบสี่เราไปที่ไหนอ่า ก็
มันคือที่ไหน
ที่ไหนนะ
อ๋อ
จึ้งมากน้องเล้งเก่งนะเขาบอก Maybelline เส้นคมมาก
อืม
Maybelline เส้นคมมากครับให้ดูแบบ เห็นว่า เอออะไร จริงครับทุกคน สวยใช่ไหมฮะ รู้ครับสิบสี่ไปที่สระบุรีนะครับ ใครไปก็เจอกันได้นะฮะ โอ้ยหวานมากจริงครับ ดีไหมฮะ ถ้าเองกีตาร์เองก็คือเลยถึงนี่เลยครับ วันนี้สอนกีตาร์ให้เท่ากันหน่อยค่ะ เดี๋ยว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 ผมกรีดให้เราเลยครับเดี๋ยวจะเท่ากัน
อืม
How to กรีดตาเราไม่อ้าปาก คืออะไรอ่ะ
ปกติเขาปิดตาเขาจะอ้าปาก
จริงเหรอ
มันเก่งไง
มันเก่ง สวัสดีครับสำหรับสวัสดีครับ อุ้ยขอบคุณมิเปิลครับผม
เขาเอื้อทุกคำเลยเนาะ
เอ็นหยุดให้น้องเล้งแต่งเองเถอะ ให้น้องเล้งแต่งให้ใช่ไหมครับ ผมก็อยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับทุกคน เพราะนอกจากตบต้องทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ แค่ตบไปใช่ไหมล่ะ
ทายังทาทั้งหมดยัง
หมดยังอาจจะ
เนี่ยทาตรงนี้ยัง
ตรงนี้เหรอ
ทาให้มันครบเดี๋ยวมันเป็นคราบ
เดี๋ยวเขาเลย คือทุกคนผมไม่รู้ว่ามัน
เออ
ไม่รับเชิญ
ไม่รู้ว่าต้องรูปอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่เจนเชิญ
ใช่เดี๋ยวคนพูด
เหมือนไม่เจนตั้ง
อืมก็ไม่ทันเจอ
เลี้ยงเลี้ยงพี่อินอันนี้จริง
เขาไม่ได้ร้องเป็นคำนะเขาเอื้อนเลยเนี่ยเอื้อเอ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 อ
กี่โมงแล้ว
ไปด้วยนะ
เอ็นดูผมมาติดกิฟต์ครับทุกคนมาเลยเป็นแบบ feel แบบออกมาเป็นอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่ใช่ปาร์ตี้ เป็นแบบ ห้องปิด ไปกินแล้วเขาไปเลี้ยงเหล้าเลี้ยงอะไรแบบ ที่แถว
สะพานปูนไปปะ
เพราะว่ามันแต่ว่าเพื่อนกูแค่ปาร์ตี้ที่กูเจอกันหมดเลย
เออก็ได้
ต่างคนเมา
ที่เรียกชุดก็ได้
ไปถ้าไปกันหมดสามคนแล้วป่ะ
งานเพื่อนเหรอ
ไม่ถ้าไปแล้ว
ผมยังไม่ได้เต้นเพลงนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเต้นลงนะครับ
อะไร
รอดู
ไม่ได้
มีงานมีงานได้ให้ไปเจอกันอีกไหมคะมีครับผมมีวันที่สิบสี่แล้วก็
เอาให้ฉ่ำเลยนะ
แตกด้วยแล้วกัน
มียี่สิบแปดด้วยนะครับ
ไม่ก็สิ้นเดือนนี้แหละ
ขึ้นเดือนนี้
เดือนนี้ใช่แต่ผมมาวันนี้แล้วก็หลังจากนี้ก็สิบสี่เลยครับผมเจอกันสิบสี่ที่สระบุรีนะครับ
อืมเพราะว่า มันไม่มีวันแล้วอะ เพราะยังไงน้องเขาจัด ยังไงตั้งใจเลี้ยงอยู่แล้วก็
รอเจอทุกคนนะครับสิบสี่
พี่กรณ์ด้วยก็ ถ้าอาจจะเอาที่เบอร์หรือ
ไม่ต้องหาตรงนั้นหรอก
นี่ตอนนี้ก็ลงแป้งเรียบร้อยแล้วนะ
มี จองยี่สิบห้า
จีบห้องขึ้นเรียงครับ
ยี่สิบแปด แฟนไปสองคน
อืม
จีบ
โอ้โห ลาลาลาได้ยินปะ
จีบ
แม่บอกงานบวช
ยังไม่ไปยังไม่
เขาเปิดเฉย
เหมือนงานไหว้ครูพ่อแม่อย่างเงี้ย
จีบห้องก็เลยยังครับ รอเจอที่ใต้นะครับเฮ้ยไปไปหาดใหญ่ได้เหรอครับ
ก็ไม่รู้อ่ะพี่ต้องถามพี่เชฟ
ๆพี่เชอันนี้อะไรอ่ะ
แก้บนหรืออะไร งานทำบุญทำบุญแม่
แต่อี
รอรอเจอกันนะครับที่หาดใหญ่
แต่เหมือนงานบวชเนาะ
ตอนนี้ก็ผมกับเล้งกำลังแต่งหน้าอยู่นะครับเดี๋ยวรอ ออกไปเจอกันนะครับข้างหน้านะสำหรับใครที่มา
ของแม่กู
ได้แล้วพี่การ์ด
จีบไปทำเก่งมากว่าไม่ใช่ไม่ใช่
ยิงยิงยิง
ไม่ใช่เลยเจอกันหาดใหญ่นะเจอกันครับผม
มือปืนน่ารักจังเลย
คุณเป็นไงบ้าง
อืม
คือดี โอเค ตอนนี้ต้องลงแป้งมีลิปปะ คุณใช้ลิปอันไหน
ลิปก็เหรอ โอ้ยคิวทรงอะไร
มาโคราชไหม มีไหมโคราชมีไหม ได้บอกครับผม เราเจออินมาเกิดเลยได้ไหม เจอแน่
เน้นไป
เอฟเฟสติวัลหาดใหญ่เจอกันงานซาบีน่าอ๋อไปหาดใหญ่แล้วครับโอ้มีคนไปหาดใหญ่สามสี่คนแล้ว
โอ้พี่ไบได้ อืม
เราเจอกันที่หาดใหญ่ครับ
เดี๋ยว เกี่ยวอะไรวะ อุ้ย ใครฉีดอะไรอ่ะ อ๋ออุ้ย
ไม่ว่าเข้าตาเลยนะ
อุ้ย
ชี้ไม่ไม่ไม่ชวนนะลูกนะชี้นะ ชี้ไม่ดื้อนะชี้ชี้ไม่ดื้อนะ
อะไรเข้าตาเหรอครับเมื่อกี้อะไรเข้าตานะ
อย่ามอง
ยาหม่องนะครับเมื่อกี้ ความรัก เมื่อกี้เขายาหม่องครับความหม่องบ้านเข้าตา ไม่เป็นไร หล่อครับผมครับ อันนี้ยังแต่งไม่เสร็จนะเหลือตาแล้วก็แก้มใช่ปะ ตาแก้มคิ้ว
เหลือทั้งหมด
ก็คือลงแค่พื้นตอนนี้
อืม
พี่น้องเล้งน่ารักมากเปล่า
มาคาร่าหู
ต้องให้น้องโอ้โห จริงๆน้องต้อง <laughs> กลายเป็นสลับละ ไหนดูเล้งหน่อย ได้ครับ
มึงยังมาคาร่าอย่างนี้เหมือน
มีไลฟ์ไหมฮะตอนนี้ตอนนี้ไลฟ์อยู่ครับผม
พ่อพ่อไปจับมันก่อนดิ
ขอบคุณพี่แก้มครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเต็มตัวแต่งหน้านะครับทุกคนก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับเจอกันหน้างานนะครับสำหรับใครที่มาแล้วก็
บอกวันนี้มีไลฟ์สดด้วย
วันนี้มีไลฟ์สดใช่ไหม
ไลฟ์สด
วันนี้มีไลฟ์สดนะทุกคนเข้าไปดูได้ที่ไหนครับ
อ่า
พี่ใหม่
พี่ไมค์ Channel
อะไรนะ
พี่ไมค์ Channel
ที่ไมค์ Channel นะครับผมไปดูกันได้นะครับก็สิบสี่ยี่สิบแปดเจอกันครับสำหรับใครที่ไปนะครับ เจอกัน เตรียมตัวก่อนนะ
เรื่องอะไรของ